เริ่มกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมพิธีรำลึกสึนามิครบรอบ สิบแปด ปีรวมกับชาวบ้านนะครับณสวนอนุสรณ์สึนามิบ้านนำเข็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาพร้อมประกอบพิธีทางสามศาสนานะครับโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานจัดกิจกรรมงานรำลึกสึนามิครบรอบ สิบแปด ปีณสวนอนุสรณ์สึนามิบ้านนำเข็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาโดยมีนายทะเลิงศักดิ์นุชประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเข้ารวมในนามของคณะผู้จัดงานตลอดจนถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวตำบลบางม่วงเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นโดยสืบเนื่องจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิบแปด ปีแค่ผ่านมานะครับส่งผลให้จังหวัดที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลอันดามันประสบกับภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่และเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่าได้ส่งผลให้ในพื้นที่ตำบลบางม่วงนะครับและตำบลใกล้เคียงในอำเภอตะกั่วป่าได้รับความเสียหายและสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินครับ
ดังนั้นค่ะเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญนะคะในการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติต่างๆและระลึกถึงผู้สูญเสียในเหตุการณ์พิบัติภัยสึนามิค่ะจึงมีการรวมกันจัดกิจกรรมรำลึกสึนามิขึ้นในทุกๆปีซึ่งในปีนี้ครบรอบ สิบแปด ปีสึนามิค่ะกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่นมีพิธีกรรมทางศาสนาทางสามศาสนาค่ะวางพวงมาลาวางดอกกุหลาบจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้สูญหายจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อรำลึกแล้วก็ไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิในเขตพื้นที่ตำบลบางม่วงแล้วก็เป็นการส่งเสริมกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนได้เตรียมพร้อมรับมือกับสภาวะความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติค่ะรวมไปถึงให้พี่น้องประชาชนมีความรู้เกี่ยวกับสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ตำบลบางม่วงแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือกิจกรรมในพื้นที่จังหวัดพังงาแรกแต่ว่านี้